โดนลูกหลงเต็มๆตั๊ก ศิริพร เจอตามด่า เหตุจากคลิปฝันดีของนุ้ย เชิญยิ้ม ภายหลังจากประเด็นดราม่าของ นุ้ย เชิญยิ้ม ตลกชื่อดัง ที่ออกมาโพสต์กลางดึก ในทำนองว่า อยากให้ลุงตู่ไปแทนน้าค่อม ซึ่งสร้างเสียงวิจารณ์กันเสียงแตก ทั้งฝ่ายเห็นด้วย และไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะชาวเน็ตฝั่งเชียร์ รัฐบาล ที่ไม่พอใจ และตามด่าตลกชื่อดังถึงในแอคเคาท์โซเชียลจำนวนมาก แม้ภายหลัง นุ้ย เชิญยิ้ม จะออกมาลบคลิปดังกล่าวทิ้ง พร้อมบอกว่า ตนไม่ได้หมายถึงใครแบบจำเพาะเจาะจง และในประเทศนี้คนชื่อแบบนี้ไม่ได้มีคนเดียว แต่กระแสก็ยังไม่จบ ล่าสุดลุกลามไปถึงอินสตาแกรมของ ภรรยาอย่าง ตั๊ก ศิริพร อยู่ยอด เรียบร้อยแล้ว โดยมีชาวเน็ตจำนวนมากแห่เข้าไปถกเถียงในประเด็นนี้ งานนี้คอมเมนต์หยาบคายมาเต็มๆ จนล่าสุด ตั๊ก ต้องออกมาโพสต์ติดเบรกดึงสติชาวเน็ตว่า ขอย้ำนะคะขอย้ำอันนี้คือ ไอ จี พี่ตั๊กนะคะย้ำว่า ไอ จี พี่ตั๊กซึ่งก็จะมีแต่บรรดาคนที่ชื่นชอบผลงานของพี่ตั๊กคนที่รักพี่ตั๊กและ เอฟ ซี ที่น่ารักของพี่ตั๊กเข้ามาเท่านั้นนะคะ ใครไม่ชอบข้ามไปเลยไม่ต้องเข้ามานะคะถือว่าบอกแล้วเตือนแล้วนะคะ คิดถึงน้องๆทุกคนนะคะ